สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อย พากินพาเที่ยว อยู่ที่ประเทศไทยค่ะ อยู่บ้านแม่ยายหน่อยแหละพี่น้อง อยู่ในสวนนี่แหละ กำลังจะมาเก็บมะนาวนะคะ เก็บมะนาว เก็บผักไปต่อ ไปต่อ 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 ไปฝากไปต้อนพี่น้อง เก็บผักไปฝากไปต้อน ไปเก็บมะนาว ชะอมแล้ว ทีนี้ก็กำลังลงมาเก็บมะนาวนะคะ มาเก็บมะนาว มะนาวก็ดกดกพี่น้อง บักนาวดกแฮงพี่น้อง มีแต่หน่วยตึงๆ น้ำหลายๆ หน่วยใหญ่ๆ นะพี่น้อง เพิ่งลงมาสวนหลายวันแล้วเพิ่งจะลงมานะคะ รู้สึกว่ามะนาวมันดกมากนะคะ ไปดูมะนาวกันค่ะ ไปดูมะนาวกัน ก็ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นพี่น้อง เก็บผักในสวนนี่แหละไปฝากไอ้หมู่อยู่นาจำปาดงเนาะ ไปฝากลุงพลป้าแตนนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะไปตัดหญ้าตรงนั้น จะไปตัดหญ้ามาไว้ให้ตั๊กแตนนะคะ ตัดหญ้าไว้ให้ตั๊กแตนแล้วหลังจากนั้น ก็จะไปเก็บเงาะ เก็บเงาะไปฝากเพื่อนพี่น้อง ไปเก็บเงาะเข้าสวนเงาะ <laughs> ไป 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 เพราะว่าเป็นหลายมันยาวมันยืด ปะ กิ่งนู้นเอาไม่ถึง ว่าจะเก็บยอดชะอมนะคะ เก็บยอดชะอมทำคลิป สรุปแล้วว่าถ่ายอย่างเดียว บ่กดคลิปพี่น้อง บ่กดวิดีโอ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ วางก่อน วางก่อน โอ้ย เฮ็ดคอนเทนต์ก็ลืมเปิดกล้องพี่น้องเลย ลืมเปิดกล้อง ลืมเปิดกล้อง ดูค่ะ อ่ะ พนักงานตัดกิ่ง <laughs> ตัดกิ่งมัลเบอร์รี่ <laughs> ไม่ใช่พนักงานค่ะ ผู้ช่วย ผู้ช่วยน้องสาวล่ะพี่ ไม่ใช่หน่อยพี่น้องเอ้ย ซอยในสวนล่ะนี่ เห็นไหมมันคลุมอยู่เนี่ย นี่มาตัดกิ่งนี้เด้อ เนี่ย ตัดกิ่งเนี่ย ตัดตรงนี้เลย ตัดตรงนี้เลยเนี่ย เพราะว่ามันคลุม มันคลุม เฮ้อ เอาไว้กิ่งเดียวก็ได้นก เอากิ่งนี้ไว้บ่ เอาตัดนี่เด้อ เอากิ่งนั่นไว้กิ่งเดียวพอ มันเยอะเกินนะคะ นะ ดูลูกมัน ลูกอ่อนมันเนี่ย เห็นไหมคะ ลูกอ่อนมันเนี่ย เห็นไหม ลูกมันยาว ลูกมันใหญ่เนี่ย ลูกใหญ่ ลูกยาวนะคะ มัลเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่นะคะ นี่แล้วได้ของฝากของต้อนกับของในสวนนี่แหละ จะไปฝากเพื่อนๆที่นาจำปาดง ฝากลุงพลป้าแตนนะคะ ฝากลุงพลป้าแตน ฝากเพื่อนๆ ดกมาก ดกมาก มะนาวไม่ใช่หน่อย เก็บก่อนพี่น้อง เว้าแล้วก็ได้ ดูมะนาวแต่ละต้น ก็กลับมาคงจะเก็บส่งตลาดล่ะค่ะ เพราะว่ามันเยอะ มันเยอะนะคะ มันเยอะ ดูหน่อย ดูต้นลำไย ลำไยก็กำลังออกเอง ไหน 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 โอ้โห งานไม่เสร็จนะเนี่ย เมื่อวานเนี่ย ให้เพิ่นมาเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ให้เงินไป 400 500 ได้งานซ้ำนี่บ่ลงมาตรวจงานซ้ำ เดี๋ยวเราไปบอกใหม่ ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้วนะคะ ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวต้องหาถุงมือให้แกใส่ ยังไม่เสร็จ เนี่ย เดี๋ยวไปเรียกพ่อยายหมอนมาทำงานอีกนะเนี่ย หญ้ามันรก มันไม่มาตรวจงานเมื่อวานเนี่ย ก็คิดว่าไว้ใจ ก็ได้แค่นี้ ไม่สำเร็จ ไม่เสร็จ ไม่เสร็จนะ กำลังออกดอกละมุด หวานมาก ต้นนี้หวานมากเลย กำลังออกดอก กำลังติดช่อ ดก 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 บักนาวเป็นก้อนอยู่พี่น้องเอ้ย มะนาวแม่ยายหน่อยได้ผลผลิตแล้วนะคะ เก็บบักนาวกันพี่น้อง
นี่ก็กำลังแตกยอด
ได้แล้วของฝากของต้อนนะคะ หลังจากเก็บยอดแล้วเราก็จะไปตัดกิ่งมันนะคะ ไปตัดกิ่งชะอม ไป จะพาไปตัดพี่น้อง ที่ไปเอากิ่งแก่ๆมันให้นะคะ มันบ่ตายง่ายดอกพี่น้อง ตัดออกไปจุดปุดมันก็จะแตกขึ้นใหม่นะคะ นี่ส่วนตรงนี้ ตะไคร้ตัดสิคะ จะเอาผ้าฉันได้หมดเลยเหรอ นี่ได้ <laughs> นี่ กิ่งมัลเบอร์รี่นะคะ ห่อไปให้ค่ะ ห่อ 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 คนจัดนะคะ นี่จัดไปนะคะ จัดไป ตัดจากต้นนี้นะคะ ส่วนนี้เอาไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะมาตัดกิ่งทีหลัง ตัดกิ่งถิ่มนะพี่น้อง อันนี้บ่ได้ตัดไปฝากเด้อค่ะ หน่วยก็บ่มีเด้อ องุ่นนี่เด้อพี่น้อง จะเห็นได้จะเป็นหน่วย ทำประตูไว้ให้หน่อยเดินตรงนี้เองค่ะ นู่น มาจากตรงนู้นนะคะ ทำรั้วไปจนนู้นสุดนู่น เราไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ดูลิ้นจี่ต้นนั้น ดู นะคะ หญ้าท่วม หญ้าท่วม หลังจากกลับจากธุระนาจำปาดง คงจะมาจัดการกับหญ้าเหล่านี้นะคะ ไม้นี่ช่างเอาลงมา คงจะต้องเก็บขึ้นไปนะ แล้วบอกช่างขนขึ้นไปให้หมดเลยนะ ทำลงมา ยาวจากนู้นพี่น้อง นู้น ยาวมาจากนู้น เหลือตรงนี้รอยทำเก่าไว้นี่ก็ให้เอาลวดหนามทำถี่ๆไว้ตรงนี้ สำหรับน้ำที่ดึงไปใส่สวนนะคะ ก็ได้จากตรงนี้นะคะ จากสระตรงนี้นะคะ เนี่ย อันนี้คือขอบสระเรานะคะ แต่บังเอิญช่างนะคะ ช่างเพิ่นก็สร้างโพดสร้างโพพี่น้องเอ้ย ยายหน่อยบ่อยู่บ้านพี่น้อง ยายหน่อยสั่งงานเขาไว้แล้วไปประเทศไอซ์แลนด์ ดูเขาทำ <laughs> ดูเขาทำนะคะ ดูเขาทำ เอากำแพง เอากอไผ่ไว้นอกกำแพง เขาเลยว่าเป็นของสาธารณะว่าซั่นว่า อันนี้คือขอบถนนสาธารณะนะคะ เนี่ย ถนนสาธารณะไปตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขอบสระนะคะ ขอบสระ ขอบสระยายหน่อย ยากหลาย รื้อใหม่พี่น้อง รื้อใหม่ก็ซ่างละว่า ก็ให้เป็นไปขอบถนนซะพี่น้องเนาะ นะ สวัสดีค่ะคุณควาย สวัสดีคุณควาย ควายเผือก <laughs> สงสัยว่าแม่ยายหน่อยเจ้าเฮ็ดหยัง แม่ยายหน่อยเจ้าเฮ็ดหยัง ว่าซั่น ดูเขาทำหน้าค่ะ ดูควายทำหน้า <laughs> โอ้ย ขี้คร้านกันเนาะสู <laughs> ควายงง ควายงง ยายหน่อยมาตัดหญ้าพี่น้อง ราคาเพิ่นโต 4-50,000 เพิ่นปล่อยถิ่มพี่น้องเอ้ย ยายหน่อยน่ะห่วงไม้ ซ่างเอามาไว้นี่พี่น้อง ยายหน่อยย้านเขามาลักไม้แม่ยายหน่อยนี่ ต้องให้เพิ่นเอาขึ้นไปแหละไม้เพิ่น เพิ่นเอาไม้มาเฮ็ดแบบพี่น้อง เอาไม้มาตีแบบ เอาอาหารให้ตั๊กแตนเสร็จแล้วก็จะเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวไปตัดหญ้าไปมาแล้วพี่น้อง โอ้ ร้อนอยู่ ร้อนอยู่ เหนื่อยอยู่ เดี๋ยวไปให้ตัวเล็กก่อน ตัวใหญ่กินให้มีความสุขนะคะ เป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้ว ออกปีกแล้วค่ะ อุ๊ย ตายละ ลืมรูดซิป ลืมรูดซิป พี่น้อง ลืมรูดซิปตั๊กแตน ไปฮอดไสๆ ลืมรูดซิป เปิด ตั๊กแตนข่อยออกเบิดละบ่พี่น้อง ยังเหลืออยู่ หมู่ออกก็ออกไปละ ย่างไปบ่ฮู้ ตั้งแต่เช้าละ ไลฟ์สดก็จนเสร็จ จนไปตัดหญ้า ลืมรูดซิปพี่น้อง ลืมรูดซิป ลืมรูดซิปนะคะ ลืมรูดซิปตั๊กแตนนะคะ ลืมรูดซิปมุ้ง <laughs> เอา หลีกทางฉันนะจ๊ะ ฉันจะไปให้รุ่นพี่ก่อนนะจ๊ะ รุ่นพี่ รุ่นพี่ ส่วนรุ่นน้องอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นรุ่นพี่นะคะ รุ่นพี่แยกไว้ตรงนี้ รุ่นน้องอยู่ตรงนี้ค่ะ หยะหยะอยู่นี่ เอ้ยนะ กำลังออกจากไข่ก็มี ดูสิ โอ้ กว่าจะเสร็จงานช่วงเช้า ก็เหนื่อยอยู่พอประมาณนะ โอ้โห หลายอย่างมากเลย ตกใจเจองูด้วยนะคะ เดี๋ยวยายหน่อยจะไปเตรียมตัวอาบน้ำไปแล้วนะ ไปแล้วนะ กว่าจะไปตัดต่อคลิปเสร็จ โอ้ย เที่ยงสิฮอดไปแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวสิพาไปเก็บเงาะนะคะ ไป